นั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิก็อยู่กับลมหายใจเข้าออกไปเนี่ยใครเป็นผู้ใหม่มาก็นั่งรู้ลมหายใจไปขณะที่อยู่กับลมหายใจก็อย่าไปปรุงแต่งอะไรมากมายคือปล่อยการหายใจเป็นธรรมชาติหายใจปกตินี่แหละถ้าเรานั่งสมาธิแล้วรู้สึกอึดอัดเนี่ยไม่ใช่ละ นั่งก็ต้องสบายสแสดงไปไปปรุงแต่งะลืมนั่งแล้วมีแต่ยิ่งต้องสบายขึ้นลมหายใจเบาขึ้นละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นแล้วเวลามันหลุดหลุดไปคิดเป็นนึกอะไรเนี่ยแรกๆจะรู้สึกเหมือนต้องอดึงกันแรงชักกระเยอะกันมากเพียงแต่เราเปลี่ยนความรู้สึก เลี่ยนความรู้สึกเฉยๆให้มารู้ลมหายใจมันก็ไม่ต้องดึงอะไรมากมายนะไม่ต้องใช้กำลังอะไรพอใจอยู่กับลมหายใจเข้าไว้อ,อยู่กับลมการอยู่กับลมเนี่ยเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจเนี่ยกองบอกคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง หลุดออกไปสามขันเนี่ยมีทั้งกุศลอก,กุศลมีความเสี่ยงหมดอยู่กับลมกุศลแน่นอนเป็นกุศลาสีเป็นสติปัฏฐานสีคือกุศลาสีที่แท้จริงกองกุศลนี้มีตลอดจนกระทั่งไม่หลุดไปอก,กุศลเลย แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสยมทำได้อย่างเนี้ยในปัจจุบันจะกปรินิพพานพระเจ้าก็บอกไว้เลยใครมีอินทรีย์ขนาดเนี้ยปรินิพพานนี่ก็อยู่ที่ความเพียรของเราแล้วเอาจับมาอยู่ี่เนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะตั้งมันให้มากให้นานเข้าไว้ถ้าหลุด อย่าหลุดไปส่วนอกุศลเพราะอย่างสัญญาสังขารมันมีทั้งกุศลอกุศลถ้าจะปรุงปรุงเรื่องกุศลเนคัมมะปรุงเนคัมมะหลีกออกจากกามคือความยินดีในรูปเสียงกินรสออกจากจยาบาลออกจากเปลี่ยู่ย่่่่ททีีกกกกาายยยุุศลลลแนนนนนออออัั้ปดดภส็คืมน ไม่ต้องคิดอะไรมากข <c oughs> ย,ยับออกไปเป็นการไปสร้างพบเป็นการไปสร้างพบหมดเอากลับมาอยู่ที่นี่กลับมาอยู่ที่นี่ก็ถามว่ายังเป็นพบอยู่ไหมก็ยังเป็นแต่เหลือน้อยสุดลแล้ะเราะจากนี้ไป มันต้องใช้การดับและเกิดใหม่การเกิดใหม่จะต้องมีการน้อมไปนะบิญญาโดวงนี้ที่ดับก็จะต้องไปเริ่มจากลําแสงใหม่ที่กำลังพุ่งไปหาตัวนี้ก็จะพอวิญญาโดวงนี้ที่เกาะดับด้วยความที่ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตะนาเป็นเครื่องพูกอยู่ผู้ยึดติดก็เกาะ มโนอันใหม่อนูใหม่ของลำแสงนะเกอบปุ๊บก็กระทบกับฉากใหม่เกิดการรู้แจ้งยึดติดอันใหม่สูนี้เป็นเวทนาสุขเวทนาแล้วก็สุขเป็นเรารู้ตัวปุ๊บทิง้งจิตนี้ก็ดับจากตรงนี้เกิดใหม่อีกไปคิด สัตว์ก็เกาะตั้งแต่อนูแรกไปไปตั้งเกิดการรู้แจ้งนียึดอีกความคิดเรารู้ตัวทิ้งกลับมาอยู่กับลมนะมก็มาเกาะอ,อนูใหม่แรกมาแล้วมาตั้งในนี้เกิดอีกแล้วดังนั้นขณะที่มันเกิดเนี่ย ตั้งในสีกันอยู่แล้วเอามาตั้งกันเดียวเพราะเราไม่ต้องการให้กายเราตายเร็วเรามาตั้งไว้เอากายอาศัยเป็นตัวทำความเพียรไปเรื่อยกๆก่อนนี่เราก็ตั้งไว้ซึ่งกายยัคตาสติให้มันสว่างอยู่ที่นี้ หรือพบเดียวขณะที่อันหนึ่งดับและกำลังน้อมไปสร้างอันใหม่อันเนี้ยภาวะปฏิลาภการนิสัญโยชนานี้หรือภาวะตัณหาตัณหาในการสร้างพบ พอไปตั้งได้พบนะอุปทานพอ <c oughs> ตัณหาเข้ามาถึงก็ยึดพอยึดก็มีที่ตั้งพอมีที่ตั้งก็เริ่มงอกหรือก็ผูกกับอารมณ์ไปไม่ปล่อยที่สุดจิตที่มีการเกิดก็ต้องดับพอจิตดับปุ๊บ การรู้นามรูปก็ดับไปด้วยถึงนามยังมีอยู่ก็ชื่อว่านามดับเพราะความเป็นตัวเราอยู่ที่จิตเป็นหลักพอจิตดับนามรูปก็ดับเหมือนมันเคยรู้ลมหายใจพอมันหลุดไปคิดนั่นก็คือจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยมันดับ และไปตั้งใหม่ที่ความคิดนั้นจิตไปตั้งที่ใดที่นั้นเกิดจิตจากที่ใดมาที่นั้นคือดับร่างกายเราไม่มีวิญญาณกลองวิญญาณมาตั้งอยู่ในสัญญาสังขารจะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหตุให้มารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้ไม่เอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายเกิดช่องว่าง หรือพระเจ้าก็จะอุปมาเหมือนเพชฌฆาตเอาดาบฟันคอเธอขาตายแล้วคือดับละรูปดับนามเกิดพอดึงกลับมารูปนามดับรูปเกิดฉะนั้นใครดูการทํางานของวิญญาณเกิดดับไปเกิดดับมาคนนั้นจะกําหนดรู้การเกิดดับของรูปและนามได้แค่นั้นเองเลานั่งเจริญนาปาก็ทําอย่างเนี้ ไปกลับมาไปกลับมามีประเด็นอื่นไหมเดินจงกรมก็เดินธรรมดานะเดินปกติธรรมดาเดินปกติธรรมดาเอาเดินเอาจิตอยู่กับกายไม่ได้เดินคิดหยุดการคิดการน,นึกปรุงแต่งถ้าเราจะใกล้ควรทำ คือการใครควรทำเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใคร่กวรอะไรไม่ต้องวิโตว,วิจารณ์อะไรรู้นิ่งๆอย่างเดียวเพื่อให้เห็นจิตเกิดดับต้องต้องเห็นโทษของความคิดแหละเพราะทุกความคิดคือพบพระศาสดาบ,บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำเนินถึงสิ่งใดเนี่ยยมหลุดไปเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำเิถึงสิ่งใดเนี่ยหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณมีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่มอวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วจเจริญง,งอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีพบตรงนี้ก็เกิดขึ้นจิต <c oughs> <c oughs> ขยับออกจากกายปุ๊บเนี่ยทิ้งทันทีเพื่อไม่ให้พบใหม่เกิดปูนับพระวาพิณิปติ พบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดแล้วให้กลับมาอยู่ที่นี้กลับมาสู่พบของตนร่างกายของเราเดินก็เดินรู้กายอยู่เฉยเรู้นิ่งๆเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งทำแค่นี้ถ้ายากเกินไป รู้สึกฝืนเยอะละอึดอัดละอยากจะคิดให้คิดเรื่องอริสสีระองบอกถ้าเธอจะวิตกให้เธอวิตกเรื่องนี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หรือวิตกในเรื่องพิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาทการวิตกเนี่ยประกอบด้วยประโยชน์เป็นไปปองเพื่อนิพพาน เราก็บนบนทาอยู่แค่นี้พอยมจะคิดเรื่องอสุภะก็ได้แต่การคิดอสุภะของพระเจ้าเนี่ยค,คือต้องจำพระสูตรอสุภะได้เพราะพระเจ้าเนี่ยให้ใคร้ควรจากการทรงจํา ในการทรงจํานั้นต้องเป็นคําของตาตากตไม่ใช่อสุภาจากนั่งคิดนึกติดตึกเอาเองนี่คือความความแตกต่างนั้นเราต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าจัดพระสูตรเรื่องอาทินวะของรูปยังไงโดยเปรียบกับน้องหญิงที่มีอาสาทะและมีอาทินวะอาสาทะนี่ตัดไว้นิดเดียวไม่กี่บรรทัดอาทิน,นวะนี่โอ้โหตัดเป็น หน้าหน้าเลยซึ่งถ้าเรารู้เรื่องของการสร้างภพขณะที่เรากำลังพิตกวิจารค่ายควรเนี่ยเราก็สร้างภพตลอดขณะที่สร้างภพให้วิญญาณไปตั้งสังโยน์ในการตั้งเกิดขึ้นแล้วสังโยน์ในการงอกเกิดขึ้นแล้วงอกก็อุปติปฏิลาพิการนิสัญโยชนานี้ การไปตั้งก็เป็นภาวะปฏิลาภการนิสสัญโยชนานิสังโยชน,น์สองตัวจัดเป็นสังโยชน์เบื้องสูงที่จัดในบุคคลสี่จำพวกในโลกสกาทาคาอุตังโสโตอันตราปนิาพายีอรหรันพวกที่สองเนี่ยอุตังโสโตเนี่ยห้าสังโยชน์เบื้องต่ำเกลียงนั้นอีกสองพวกเนี่ยยังไม่เกลียง ก็คือเหลือสังโยชน์ห้าเบื้องสูงแต่ห้าเบื้องสูงผู้เจ้าไม่ได้พูดห้าผู้เจ้าพูดยอเป็นสองคือส,ส,สังโยชน์สร้างการเกิดสังโยชน์สร้างภพนั้นอุปติปฏิลาพิการนี้กับภาวะปฏิลาพิการนี้ก็คือตัวสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเองซึ่งแตกจากสองไปเป็นห้าสังโยชน์ที่สร้างเกิดก็คือสามตัวแรก รูปาราคะอรูป,ปราคะพวกนี้ได้ผืนนาแล้วไงได้ผืนนาสมาธิระดับรูปกับอารูปมานะได้แล้วความเป็นตัวตนพอแสงปรากฏปุ๊บเนี่ยตัวตนเกิดขึ้นแล้วสำเร็จความเป็นตัวละมานะได้ผืนนาละนั้นพวกเนี้เป็นอุปติปติลาพิกานิสัญโยชนาน,นี้สัญโยธาเนนนนบื้องสูงสามตัวแรก แต่การที่ลำ,ลำแสงกําลังพุ่งไปหาเนี่ยกาลังโน้มไปหรือเมล็ดพืชกําลังปลิวไปเนี่ยอันนี้คือสองตัวท้ายอุทธจักกับอวิชาอุทธจักกฟ็ฟุง้งไงฟุ้งฟุ้งแล้วปลิวทีนี้ต่างจากอุทธจักในนิวรอยังไงอุทธจักรในนิวร์เนี่ยฟุ้งปลายทางมันคือกรมธาต ปลายทางคือกรรมธาตุฟุ้งไปพวะเป็นกรรารปฏิบัติเวียนเบียนนี่วอนแต่อันนี้นี่ฟุ้งไปในรูปประราคะรูปธาตุมัชฌิมายะธาตุยากับปณิตายะธาตุยาปลายทางมันคนละอย่างกันซึ่งการจะไปตรงนี้ได้ต้องมีสมาธินั้นอุทจจะในสังโยชน์กับอุทจจะในนิวรณ์ต่างกันที่ปลายทางของเมล็ดพืชที่ไปตก แค่นั้นเองติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่างนะะถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกากิเลสนะจะทําให้เราขูดเกากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแลนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่ารรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ